น้ำไหลแรงเชี่ยวมากครับ
ขณะที่
43ครับ
พร้อมเป็นทหารได้ไหม
อำเภอสวรรคโลกครับสถานการณ์น้ำไหลเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนแล้วนะครับแรงมากครับ ตอนนี้กำลังพลของกองทัพไทยครับ ชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่ครับกำลังเข้าไป พี่จุก นี่กำลังครับกำลังจะลำเลียง เด็กออกจากบ้านนะครับ พี่จุกจะเป็นคนอุ้มใช่ไหม
ได้ครับ
ครับเดี๋ยวตรงนี้เป็นร่องนะระวัง เด็ก ออกจากบ้านแล้วนะครับ
ร่องหน้า
ครับระวังร่องน้ำนะครับ
ร่องหน้าตรงนี้
น้ำไหลแรงเชี่ยวมากครับ
ข้างหน้าพี่ผมไปน้ำให้
เดี๋ยว
ชูสองนิ้วด้วย
เป็นไงบ้างครับเมื่อกี้ที่ทหารช่วยออกมาจากบ้านเรือน
หนูกลัวไหม
ปลอดภัยแล้วค่ะ
ปลอดภัยแล้ว
ค่ะ
ครับ
นี่แหละเด็กที่เขาอุ้มออกไปอ่ะ
อ๋อ
หนูก็ไม่รู้จะออกไปยังไง
อ๋อในคลิปอะนะ เอาบ้านหลังนี้เลยเหรอโอ้ขอบคุณมาก
หลังแรกที่ลงเลย
ภูมิใจมาก
ตบมือครับ